โอ้ย แม่ย่านางเฮ็ดครัวปลาละพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ปลามาเมื่อวานพุ้น เอามาแต่ชุมพลบุรีพุ้นน่ะ อันนี้ปลาคัดออกมานี่ ปลากระเดิดนี่ เพิ่นสิเฮ็ดปลาแดกว่าซั่น ปลาแดกปลาส้มบ่ยาย เฮ็ดส้มปลาน้อย เฮ็ดปลาแดกจังซี่บ่ โอ้ย บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดซอยแม่ย่านาง มาพ่อแยดมาเบิ่งนำลาวหน่อยนี่ <laughs> ยายไหมว่าสิมาเฮ็ดซอย บางทีละสองกระซ้ำบักใหญ่หนึ่ง คัดออก อยู่ในรถยังแต่ปลาเข็ง เฮ็ดปลาแดกแล้วว่าซั่นลาวว่า พุ้นน่ะ เกลือลาวมาเป็นสอบเลย ปลากระเดิดนี่ มันผสมมากับปลาเข็งเมื่อวานนี่ ก็เลยเอามาคัดเลือกเมื่อคืนนี่ บางทีล่ะ สองกระเข็งบักใหญ่เลย <laughs> ว้าย ครัวปลาเมาเหล้าแนวใดอีก ผู้เฒ่าเพิ่นดูเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้อง คันเว้าเรื่องปลาแดกปลาส้มนี่ ปลากระเดิดงามๆ มีแต่โตงามๆ ไซส์งามๆ ปลาเข็งก็ยังอยู่เทิงรถ ว่าสิเอาไปขายบ้านม่วงเขียวอยู่นี่ ตลาดแลง ยังบ่หลายดอก หว่าง 20 โลนี่ล่ะ ปลาเข็ง ไปขาย 3 โล 100 ปลาเข็ง พอดีเลยจังว่า ผู้สำหรับเฮ็ดปลาแห้งนะ ปลาแห้งหรือว่าไว้ปิ้งก็ได้
ปิ้งก็ได้นะ
ตัดหัวออกคนละใหญ่เนาะ ใส่ขี้ออกพร้อม ใส่ละเป็ดเจ้า เออ
บอกมัน
เดี๋ยวสิมากวน หัวมันกับขี้มันนี่ต้องให้เป็ด ไปไส ออกมาหน้าบ่ ครับ ครับ มาเบิ่งแม่ย่านางคั่วปลาเฮ็ดปลาแดกพี่น้องนะครับ ปลาจารย์หลอยเอามาเมื่อวานนี่นะครับ เพิ่นสิเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาส้มอิหยังเพิ่นละ หัวกับไส้มันก็สิเอาไว้ให้เป็ดลาว ลาวเลี้ยงเป็ดพร้อม ป๊าดโธ่ คัดเลือกเมื่อคืนนี่แยกออกจากปลาเข็งนะครับ ก็เลยสิเฮ็ดปลาแดก ปลาแนวนี้มันขายยาก เฮ็ดปลาแดกไว้กินซะ ขายก็สิมีปลาดุกปลาข่อนะครับ ที่เอามาเมื่อวาน แล้วก็ปลาเข็ง ปลาสลิด เออ เบิดแล้วนะครับ เหลือแต่ปลาเข็งอย่างเดียว ปลาดุกก็เบิดยาย ปลาข่อก็เบิด ปลาอันสลิดก็เบิด ยังแต่ปลาเข็งอยู่หว่าง 20 โลนี่ล่ะ คันสิแม่น มื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะ มื้อฮือพุ้นเด้อ จั่งสิได้ไปส่งของให้พี่น้อง เพิ่นสั่งจีนูน สั่งอิหยังแหน่ก่อนละ สั่งปลาแห้ง สั่งจีนูน สั่งจักจั่นนะครับ สั่งไข่มดแดง สั่งแม่เป้งนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นวันอาทิตย์ มื้อฮือพุ้นล่ะ จั่งสิได้ไปส่งให้ แต่ว่าอิหยังก่อนละ อันจักจั่นนี่กำลังหลายนะครับ ไข่มดแดงนี่ก็หลายนะ ช่วงนี้ของป่าเพียบ อันนี้บ่แม่นของป่า อันนี้เอามาแต่ชุมพลบุรี ไปหาน้องชายเมื่อวานนี่ เพิ่นไปเล่นนำเพิ่น บ่ได้พ้อกันแต่ดนนะครับ ก็เลยได้ปลามาให้ผู้เฒ่าเฮ็ด บางทีล่ะ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ จักโลล่ะจะว่าอยู่นี่ บ่แม่น อุ้ย เกือบ 20 โลได้อยู่ดอกยายเนาะ
บ่เกือบ
กายหมดแล้วเนาะ
นี่เลย
30 40 บ่
10 2 2 เป็น 24 เนาะ มัน 20,000 กว่าพุ่นนี่
โอ้ เขาไล่เป็นหมื่น
ตีเป็นหมื่น
ไล่เป็นหมื่นคือข้าว
ภาษาผู้เฒ่า
คือข้าวเปลือกข้าวเหนียวนี่
เอิ้นหมื่น
โอ้ บ่ได้ไล่เป็นโล ครับ เพิ่นคั่วปลาพี่น้อง เอาแบบวิถีชีวิตบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้องนะครับ คั่วปลา เฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาส้ม ส้มปลาน้อย บ่แม่นปลาส้ม ส้มปลาน้อย เฮ็ดปลาแดก ปันกันผู้ละไหสองไหพอได้กินนะครับ เอาให้ผู้เฒ่าเฮ็ดนี่ล่ะ ให้เพิ่นเฮ็ดกินโลด พอได้ขอกินนำเพิ่น บัดยามมันเป็นแล้ว <laughs> มันต้องเฮ็ดแจ่วแล้วก็เอาบักขามหรือบักม่วงเนาะยายเนาะ บอกมาแล้วน้ำลายแตก ปลาแดกตอนแนวนี่นะครับ ยามมันเป็น ใช้เวลาจักเดือนยายจั่งเป็น 6 เดือน ประมาณครึ่งปีเนาะ ใส่เกลือกระสอบหนึ่งพุ้นเด้หั่น ใส่หยังแหน่ก็ห้ำ ห้ำข้าว แล้วก็เกลือ ผงชูรสใส่บ่ บ่ใส่ผงชูรสบ่ <laughs> มันบ่นัว มันนัวเองเด้เนาะ
กินข้าวแกง
โอ้ บัดยามเฮา
ใส่อาหารเฮาจั่งเอา
โอ้ ครับ ครับ
คันเฮาเฮ็ด พอดี พอดีมันก็นัวเองมัน ปลาแดก
ปลาแดกนี่บ่ได้ใส่ผงชูรส เอาแต่เกลือกับห้ำเนาะ นี่ เอา สนุกเฮ็ดอยู่ดอก ใส่ละยายไหมว่าสิมาเฮ็ดนำ ยายสมกะไปบ้านเฒ่าดองเพิ่นบ่ทันมา สิไปฮับอยู่ดอก สิได้ไปฮับเพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นแห่ต้นเงินลงไปแล้ว
เขาเจ้าขึ้นมีต้นเงิน
เขาเจ้าเฮ็ดสังฆทานเฮือน สังฆทานพี่น้องเขาเจ้าล่ะ ตุ้มโฮมพี่น้อง เฒ่าดองเพิ่นก็เลยว่า เข้ามาก่อน เอาปลามาไว้ก่อน มันสิเน่า จั่งสิออกไปฮับเพิ่น พระฉันเพลแล้วพุ้นละว่า มันก็ยังสดๆ อยู่ได้ยายเนาะ เนาะ บ่ทันได้เน่าได้หยังเด้ พอเฮาคัดออกมาก็ใส่ถังน้ำแข็งไว้เมื่อคืนพี่น้อง
เสียงมันก็
ยังใหม่ๆ อยู่ งามๆ อยู่
แต่บ่โตลื่นกันหลายดอกว่าเนาะ ปลาก็โตเสมอกันอยู่
ส่ำกันเบิด ปลาสูบหนองเว้ย
งามเด้ เอา
นั่นเห็นว่าเอาหัวออกแล้ว ปกตินี่ปลากระเดิดนี่เขาเจ้าเฮ็ดเบิดหัวก็มีบ่ยาย แม่นบ่
กินบ่ได้ หัวมันพาให้หนอน
อ๋อ
หนอนค้าง
เหตุผลที่เอาหัวออกนี่คือว่าบ่อยากให้หนอนเจาะ คันมีหัวหนอนสิไปอยู่ในหัวมัน
มันชนได้
ครับ ก็เลยเอาหัวออก เอาขี้ออก โอ้ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยเฮ็ดพี่น้อง เด็กน้อยสมัยใหม่นี่เฮ็ดเป็นส่ำบ่บุ แต่ว่าก็สืบทอดไว้อยู่ดอก เบิ่งไว้นะครับ บ่มีแนวเบิ่ง เปิดคลิปเบิ่ง เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดแนวใดน้อ ว่าซั่น เปิดคลิปเบิ่ง บาดนี้เฮาหัวเอาขี้เอาไส้มันออกแล้ว เฮาก็ไปล้างน้ำให้มันสะอาด เกล็ดบ่ต้องเอาออกเนาะยายเนาะ เกล็ดบ่เกี่ยวเนาะ
ซาวออกมันก็ออก
เออ
ล้างมันก็ออกนะ
คือว่าลางคนก็ว่าล้างน้ำมวกน้ำซาวข้าว แม่นบ่ แต่เฮาล้างน้ำสะอาดก็ได้เนาะ
เออ
ล้างน้ำสะอาดแล้วบัดนี้ก็
ข้าวมันสิออกนะครับ
ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนบ่ ก่อนเฮาสิใส่เกลือ
ก็บ่สะเด็ดคักก็ได้
อ๋อ ให้มันซุ่มๆ เนี่ย
เฮาซาวให้มัน
ครับ
ซาวมอนมือนี่
นี่คือวิธีการเฮ็ดนะครับพี่น้อง นะครับ ประมาณว่าตัดหัวใส่ขี้ออกแล้วประมาณนี้นะครับ นี่วิธีตัดหัวเราก็ปาดหัวออกปั๊บแล้วก็เอามีดหีดไส้มันออกเลย นี่นะครับ บัดแล้วก็ไปล้างน้ำ ตัวนั้นมันอันแล้วแล้ว ตัวนี้ไปล้างน้ำ บัดนี้ก็มาซาวใส่เกลือ เกลือนี่ใส่ประมาณหลายปานใด สมมุติปลา เอ้า สมมุติปลา 5 โลจังซี่ยาย ใส่เกลือจักถ้วย
ใส่เป็น
ถ้วยต้มถ้วยแกงเฮานี่
เป็นโลพุ้นล่ะ
อ๋อ
เพื่ออัน
1 ต่อ 5
เออ
ปลา 5 โล เกลือโลหนึ่ง
เออ
โอเค โอเค
เพื่ออัน มันสิเครื่องปีเนาะ
อ๋อ
เพื่อมันสิอัน
คันมันบ่เค็มนี่มันเน่า มันสิบ่เป็นปลาแดกเด้เนาะ คันมันบ่เค็มเนาะ เพราะถือว่าคันเค็มบ่ถึงเนาะ
เออ
นี่คือสูตรผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดปลาแดกลองเบิ่งนะครับ ปลา 5 โล เกลือโลหนึ่ง แม่ใหญ่ลาวว่า แล้วก็ฮำเด้ ฮำใส่หลายปานใดฮำ
ถ้วยหนึ่งละ
ประมาณถ้วยกาไก่เนาะ ถ้วยต้มถ้วยแกงเฮานี่เนาะ ฮำนี่ประมาณถ้วยหนึ่งนะครับพี่น้อง แม่ใหญ่ลาวบอกสูตรแล้วเด้นี่ เทื่อผู้ใดอยากเฮ็ดปลาแดกนะครับ ปลา 1 กิโล ปลา 5 กิโล ต่อเกลือ 1 กิโล แล้วก็ฮำประมาณ 1 ถ้วย ฮำหรือว่ารำข้าวนี่แหละนะครับ ขั้นต้นแรกเฮาได้ปลามาจังซี่ เฮากะมาตัดหัวมัน แล้วก็ใส่ขี้มันออกนะครับ แปดออกจังซี่ แล้วก็เอาใส่ถังนั่น บัดนี้เฮาก็ไปล้างซาวน้ำ ผู้ใดอยากให้มันอันนี้ก็น้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำมวกบ้านเฮานี่นะครับ ล้างปลานี่ก็ดีคือกันเพิ่นว่านะครับ แต่ส่วนมากบ้านเฮาก็เอาน้ำธรรมดาล้างโลด ล้างให้มันเกลี้ยงมันหลอนแล้วก็จั่งเอาเกลือมาซาว ใส่ฮำนำ แล้วก็จั่งใส่กระปุกไว้ ใส่ไหไว้เนาะยายเนาะ ครบ
ปิดแน่นๆ บ่ให้
เออ บ่ให้อากาศเข้า บ่ให้อากาศเข้า บ่ให้แมงวันเจาะได้
6 เดือนแล้วก็ค่อยเปิด
6 เดือนแล้วก็มาชิมดู 6 เดือนคือกินได้นะครับ หมักไว้หั่นนะครับ ปลาแดกแบบโบราณบ้านเฮานะครับ ประมาณ 6 เดือนแม่ใหญ่ลาวว่าได้การเลยนะครับ โอ้ คักคักคัก ไคอยู่มันบ่คาวเนาะยายเนาะ บ่มีกลิ่นคาวเลยเด้อพี่น้อง นั่งอยู่นี่ ปลาแช่น้ำแข็งมา มันก็เลยบ่มีกลิ่นปานใด สนุกเฮ็ดปลาแดกละบาดนี่ เฮ็ดแล้วก็ยามกินส้มกินข้าวเที่ยง ซุมกันก็มาเจ็บนะปลาแดกแม่นาง ว่าได้บาด <laughs> เปิดออกเตะดังทวนโลดเพิ่นว่า แซ่บนะครับ กินกับบักขามหน่อย ใส่โตละคำหมดแล้วนี่นะครับ คักหลาย คักหลาย
ผู้มักกิน ผู้บ่มักกินเขาก็สิขี้เดียด
โอ้ โอ้ย ข้อยเห็นว่าบ่เหลือจักคน บ้านเฮานั่น เบิดแล้วบ่ โลดแหละ เชฟใหม่เพิ่นคือว่าเฮ็ดปลาแดกให้แหน่เด้อ สิซื้ออันอิหยังก็ปุกละ 100 เพิ่นว่า เออ ปลาแดกปลาเข็งบ่ หรือปลาแดกปลาหยังซะนี่
เออ
<laughs> เมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเด้
มื้ออื่นบ่เฮ็ดแจ่ว เออ เฮ็ดแจ่ว ก็สิอันเป็นผู้หาแมงแคง
เออ สุดท้ายแมงแคงก็เบิดบาดนี้ แจ่วก็เบิดคือกัน เอ้า พี่น้องสั่งของไว้นะครับ วันจันทร์เด้อครับเด้อ สิได้ส่งของให้นะครับ ของป่าตามฤดูกาล ยังสั่งมาได้คือเก่า จารย์หลอยก็ส่งให้คือเก่าเด้อพี่น้องนะครับ ไข่มดแดง แม่เป้ง เขียดแห้งนะครับ จักจั่น แมงจีนูนนะครับ ยามนี้นะครับ ส่วนผู้ใดถามหาอึ่งนะ บ่ทันได้แม่นยามมันเด้อครับเด้อ อึ่งนี่สิประมาณพุ้นละฝนมา เออ ฟ้าฮ้องฝนมาพุ้นละจังสิแม่นหน้าอึ่งนะครับ ผู้ลางคนก็ถามอึ่งมีอยู่บ่ โอ้ย อึ่งบ่มีนะครับเด้อ ยามนี้เด้อนะครับ แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องเฮานำนะครับ ก็สิมีตั้งแต่ไข่มดแดง แม่เป้ง จีนูน จักจั่นนะครับ เขียดแห้งก็พอมีอยู่ พอเห็นอยู่นะครับ นะ อ่ะ อยากได้อันใดก็สั่งมานะครับ ของป่าริมโขง จารย์หลอยสิไปเบิ่งให้วันจันทร์นะครับ แต่มื้อนี้ก็แม่ใหญ่ลาวเฮ็ดปลาแดก ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปลางามๆนะครับ แบบโบราณบ้านเฮา บอกสูตรปลาแดกพร้อม ว่าซั่นแม่ย่านางลาวว่า อ่ะ โอเค คลิปนี้เอาส่ำนี้ละครับ ไปแล้ว ไปแล้ว